โอ้ยบ,บิงเฉยเลยสัตนี้นี่โฟนเท้า <c oughs> อะไรเสร็จแล้วตัว,ตวเดียมดหวังเลยข้างาเลวะเนี่ย ไหลเฮียอัพบ,บิงไอ้สัสไม่ได้อัพสกิลมาแต่แรกเอาคือไปแล้วเทอะเถแค่เคด้อะ Your knife is forfeited. I will be merciless. Your knife is forfeited. is a fool for five minutes, but he enemy does not ask, remains a fool forever. No one will to ask who's coming back. Enemy hero missing from Your middle. is four ผมฝากเก็บดุลนะได้ครับพี่ได้ครับยุ่งไปเลยล่างไม่มีรูเลยบอกว่าช่วยเลนข้างเลย แม่แมททีวัาช่วยเองตีทีทุกท่าไม่ค่อยดี กีเนกมาโทษมอข้ายว่าล้วลองลองลดูนะขอช่วยผือข้ามไม่ได้ค่อข้าผมเกิทรู้ให้ป่าพี่ได้ครับ ล้อมาคนอ้ยเอนยสามารถสรงไปหนึ่ด้อยได้ไหมครับได้ครับได้ครับไอ้เชี้ยกูแม่งไ,ไม่ดีดว่ามีมานาไว้มันเตะกูไปสองทีแล้วเก็ดไม่มาไนนี่นี่น่นี่ยบิงมาวิงมา อะไรแม่สอนเยอะสอนเยอะพี s. <S ่กูมาเล่นแครี่โยนบนสามเส้นกลางก็โดนกลางสามไอสัตว์ชอบไอเทียชอบเกมเที้ยนี่มากขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนที่จัดงานในสัตว์เดียร์พี่เอ๋ Does not ask Coming to assist. Yes, yes, yes. What is required of me? I will be merciless. Coming to assist. Ya, Men, I heard the one. Your life is for. RỒI!!! Giờ её bỏ điрост đi. Bản đồ đấy không

พี่พี่มมาผมมีมาผมมมาผมสวดได้นะกสวดได้สวดได้เช้ยวเยทีเดียวที่แมวเดกดื้อจะปิดกล่องไอแมวเดกดื้อ

มานึงติงดีวะ่ะ <c oughs> นิงนิงนิงเข้าปะเาจะทรมานไม่งานนักรเ่ต่อนะพี่ตอตอตา ม,มันมมันมาัมมนโรอเหมือนได้แล้วกลับกางได้แ้ได้ไดไดป้อมหลามหัว,ว

เกดูผมแล้วก่นฮะเอาเอาได้ไปก่อนแล้วสภาพ Name, name, name. Coming to assist. Beware. one <laughs> ไอสัตว์ยุ่งแค่กับป่าป่าเท่ากับบางไทยหรือคนเล่นโง่บางตั้นจะเล่นป่าไหมถ้าไม่ขอเต่าโคเด็กไม่เล่นไอสัตว์ป่าม,มึนไปเกียร์ป่ารถรถเอเจ็ตเตอร์

อะไรจะได้นำแตกส่หน้าพี่บ้างอะครับเนียนแอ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 นีแอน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 องเอาว่นงอนแอนแอนแอนอนแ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 อนนอนแอนแนนพอายอมทนแออนแ เร้ยเอ้บรับเสียโอตวนนะครับเชี่ยน่ามีบึ้มอ่ะจริงเลตลกนีว่านึกว่ามึงมีบเบิ้มึงเอาจิงกมว่านึกว่าผมีบผมยยยิง

มีเทคนิคสำหรับบ้างปดแผลครับเรียกว่าเทคนิคได้ไหมมันก็ทำปกติบ้างปวดแผลก็บอกเขาไปดีนัดไปแกงสองตัวสกิลไม่โดนสักตัวจะรั่วา โดนยาสองตัวไม่มีตะยูชัวอน้อยคนเราก็พยายามทำอะไรสักอย่างเว้ยมีว่านั่งเ่าอะไรมีวันนั่งเ่าเว้ย ไหกับมันไหมพี่ดิเห็นลิงนี่แหละผลลุกไหมไหวไหมไหวพี่กาสักเดียวโดนดูดเลยเลยังไงไม่อยากได้เบลใช่ใช่ยาวเฮียมุกปวดขี้ผลลุก ยาเลยยาเลยยา,ยาปามเกาะไปหมดเกาะตามเหมือนเงาเขาเจ็บไม่มีตังค์เฮ้ย<ต>ยูงมีเบลไหมวันนี้ <c oughs> โอเคเดี๋ยวผมยืดนดใอ้หายหัวง,งแล้วกัน <c oughs> เฮ้ยมาดิมาเด ทีมดัสตะทีมเด้เป็นแค่พี่หลังตรงาคับอลนิดหน่อยนี่ผมขาดสบาทเมื่อกี้ดัส Fool for five minutes. But he who does not ask remains a fool forever. My task is set. มีป่าเก่งหรือไม่มีป่าไม่ไม่มีป่าเลย <c oughs> สัตว์กดดันตีทำไมวะผม <c oughs> ก็เลยลดตั้าางแต่ทีแรกไม่งั้นตายไปแล้ว <c oughs> ไม่มันบื้อเองเมื่อกี้มันไม่กดดันตีมันรอดละมันนะไอ้คลิปมันบือ้อ nhận hiền chọc mua Mẹ chọc chọc chat chọc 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 ไม่นานเลรับประทานถ้าหรอไม่อยาว่าไม่ได้เด็กแม่งว้าบดีไปล้ว

เอกมาผมหน่อยดิผมอยากเริวมมานะครับก็เริ่มโมโหแล้วว่ะอย่า เครื่องติดละดูเราพี่เขาเยอะเลยดูคนเราอ่ะแกล้งผมเลยนอนแล้วแม่งออกแล้ว <laughs> ลเอ๊ะเอ็กมาใส่ผมด้ What is required of me? No road ahead. Ask who's coming back. You're not before this. Haste. <laughs> Who asks is a fool. Uh <laughs> Magical. I should have my own battle theme. Piece of cake. What? The legend continues.

สองสองเล่นหมดนี่ทับกี้ก็ทับกี้เลยทับกี้เพี้ยะเลยทับตรงเลยจะงง สวัสดีครับผมไนเป็นเมเนเจอร์ของช่อง5,678นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมไปสนับสนุนน้ำยาพ่นควันกำจัดยุงสูตรน้ำกรีนบูสเตอร์สปอนเซอร์ที่ยาวนานที่สุดของช่อง5,678ด้วยนะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ